บ้านไม้เก่าท่ามกลางแสงจันทร์ ตาและแสนนั่งข้างกองไฟ
แสนเอ้ย เจ้ารู้ไหม ด้านหลังภูเขาลูกโน้น มีประตูสู่หุบเขาหิมพานต์ ดินแดนแห่งสัตว์วิเศษและเวทมนตร์
หุบเขาหิมพานต์มันมีอยู่จริงเหรอคะตา แสนเปิดกล่องไม้พบแผนที่เรืองแสง นี่มันแผนที่เขียนว่าหุบเขาหิมพานต์จริงด้วย ป่าเรืองแสง ใบไม้ลอยในอากาศ ผู้กล้า หากเจ้ากลัวเงาในใจของเจ้าเอง เจ้าจะไม่มีวันผ่านป่าแห่งนี้ไปได้ หนูไม่กลัวเลยค่ะ หนูต้องไปถึงให้ได้ คชสีห์ตัวใหญ่ ทรงพลังในหุบเขาหิน เจ้าเดินทางมาเพื่อเห็นโลก หรือเพื่อเข้าใจตนเอง หนูอยากเข้าใจทุกอย่าง ทั้งโลกและตัวเองด้วยค่ะ สวนที่มีดอกไม้ลอยได้ อัปสรายืนกลางแสงเรือง ความสงบไม่ได้อยู่ที่ใด หากแต่อยู่ในใจเจ้าเอง หนูเริ่มเข้าใจแล้วค่ะ แสนเผชิญหน้าเงาดำของตนเอง เจ้ามันอ่อนแอ เจ้าไม่มีวันไปถึงหุบเขานั้นได้ ฉันอาจกลัว แต่ฉันไม่หนีอีกแล้ว ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันเป็น หุบเขาเปิดออก สัตว์วิเศษบินผ่าน ทิวทัศน์ตระการตา หิมพานต์มันมีอยู่จริง สวยกว่าที่ตาเคยเล่าไว้อีก แสนเล่านิทานให้เด็กๆฟังขณะนั่งล้อมวง ตาคะ หนูได้เห็นหุบเขาหิมพานต์แล้วนะ และหนูจะเล่าให้โลกฟัง ว่าทุกอย่างในนิทานเคยมีอยู่จริง